สวัสดีครับพี่น้องหมดสุหม่องสุบ่อนครับ หลังจากที่ห่างหายจากพี่น้องไปดนเนาะครับเนาะ บ่ได้ลงคลิปจักเทื่อคลิปนี้ผมก็สิได้พาพี่น้อง มาสูบสระจับปลาอีกคือเก่าครับพี่น้อง ถ้าไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ สระหน่วยนี้ครับ
ตัวนี้มันสิเขาบ่ มีโต้แล้วได้พวกเขา นี่
เนาะ <laughs> กระโดดออก
ต้นขอตาผู้ของโว้ย
เกียก่อน
<laughs> ปลาตัวหนึ่งจับสามคน
มันบ่ลงมาตบหน่อยจังเบื้อเลย
ต้มแม่ เออเขากวดถมมาเด้
มันบ่มีทางนี่แหละตัวกันหลาย
บ่บอกหอยไหม
มันว่า
หอยจูมันเสือติหอยจูว่าเห็นคือเก่งแต่
<chuckles> ห้อยผัดบ่เห็น
เก่งเสือได้กันหาพอปลาดุก
<laughs>
เอาให้เจ้าของซะหน่อย
<laughs> อยู่ในนี่ตักเอาพอปลาดุก
ปลาดุกหรือปลาขอ
ปลาดุกมันสิปักมือได้เอาดังตัวไปดะ
มาได้บ่มีคนเห็นเนาะ เรียกว่าเราก็เก่งเสืออยู่ หัวใกล้บ่
ซักมันสิปวดเด้อครับ
บ่เขาก็จับได้พุ่นแล้วเนาะเขาจังสีว่านี่
โอ้ตัวบ่เห็นปลาดุกปักยามใดดิ
เห็นบ่ล่ะ
เห็น เขารอบบางฝนตกบางท้องเสมอหนึ่งนี่บางเดียว20 กว่าตู้
แบบนี้บ่เป็นตาให้มันแดงพอเถื่อเนาะ
อันนั้นถึงหลังเดียวได้เงินหมู
เพราะสายโซเบิง
กูยามอยู่
หันมานี่โอ้ปลาคอโอ้
ปลาดุกยักษ์ครับปลาดุกยักษ์
<chuckles> ปลาคอปลาละปลาดุก
ปลาดุกตัวใหญ่อยู่ได้
มันจำมันถือว่าไง
หายไปไหนหมด
เรื่องขึ้นมาไปดู
ปลาตะเพียนหนึ่งตัว
เดี๋ยวมองเขา เก่งเตือได้นี่ลบมองมาได้
ของคอยยังกินบ่บ้านอะไรเนี่ยสาวหมดแล้ว
เก่งเตือที่มันเหลือมองเขามาได้บ้างเลย
มันไม่ใส่ขานะ
ซัก ยกขึ้นมาด้วย
นั่นน่ะ ยกขึ้นมาได้จับท่านใด เห็นท่านหยก
จับมาได้แล้ว ตัวสองสินะ ก็แม่นนะ โอ้คุณหลายโตอยู่ตัวหุ่น
โอ้ยปล่อยไปเลย
หลายโตอยู่หุ่น
เดี๋ยวมาดู ไปเลย
จะจับเนาะไหน
หายนะ
นี่จับปลาตะเพียนก่อนเนี่ย
เล็กแล้ว
นี่เดียวจับบ่ได้เนาะคันบ่ใส่สองมือเนาะ ฟันหางฟันหัวมันเนี่ย จับป่าได้สิจับมือเดียวเลย จับบ่ได้ดอก
เห็นบอกหัว
บ่ใส่สองมือ
กับบ่มีเนาะ
เนี่ยเขาจะเอากันยังว่าบอก
ตะเพียนไงครับตะเพียนไงใส่โลก
ใส่โล โลหยังคะ เอาไหม
ใส่โลครับใส่โล
<laughs> ใส่โลคือ10 โตโลบ่แม่นว่า โตละโล <laughs>
เดี๋ยวจะได้ยังบ่ถึงดอก
พี่น้องบอกหอยปูพี่น้องครับ
ก็ยังมันหลุดนะ เขาขึ้นเนาะ
เนาะ
ได้โทรศัพท์มันแล้วมันใส่สมองก่อน
หลายเถื่ออยู่ เดี๋ยวปีหน้ากูจะเอาเหล็กมาใส่มันสด
เดี๋ยวถ่ายตัวนี้ก่อนแป๊บนึง น้อย เอามา โยนปลาใส่กันละบัดนี้ ไปมีแต่ปลาขาวเลย
เก็บกับหอยก่อนนะ
แม่
ได้จับปลาคอใหญ่นี่อันนั้นน้ำก็บ่ย่านได้ ไปหากล่องกล่อง
ปุ่นเดี๋ยวลุงโชว์นะ โอ้ใหญ่ครับ
น้องท่านบ่ท่านมีถูกช่วยใหญ่บ่
ตัวใหญ่ ป้า นี่ นี่ใจกระด้าง
ป้าอยู่ใส่
นี่ตัวเสือเขาโหลด
เดี๋ยวที่ว่าสายฝนถ้าคุณไปจุ่มอยู่หนองอยู่กันที่สัตว์นี่เราติ
ได้
ใช้โทรศัพท์เสียงมั้ง
คนเอียนนะ เอาให้ได้เด้อ
อันนี้สิไปเอาหม่องใดบุบัดนี้
ให้มันเป็นพอพันธุ์อยู่นี่ล่ะ
น้ำก็ไหล
ปุ๊บเอา
ยำมาคนละหน่วยค่ายสมองแก้ง โอ้ยมีช่วย
ไอ้เก๋
ก็ไทยไกลๆนี่เถอะ ปลาดุกได้4โตดิ
นะคะ
ตั้งแต่ขาปีแล้วยังได้ลูกน้ำภาษายังเด็กพอ
กินโอ้ย แบบบ้านๆโคกกระลืม รีบหลาย
ใส่อยู่ข้างนั้นนะ เบี้ยไหม
เบิ่งปลาขอน
เบี้ยอยู่นะครับ
ได้ยินว่าละยาย
สรุปยอดให้พี่น้องเบิ่งครับสระหน่วยนี้ได้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้อง
ตอนนั้นก็บ่ฮู้ว่าเราเป็นสาวเว้ย
อย่างนกปลาหังอ่ะ
ดังก็โทรมา
ดูเสือเขากระโทษจะเม็ดสีนั่นมาลุง
EL
แต่ว่าสมตัวนี้ที่ว่าเริ่ม
คุณนางตาขุน
คือดำ
เขากินเบียร์อยู่เนาะ
พี่น้องกินเขา ตบป้า
รู้แล้วบาท
ไปเก็บให้น้องโป่งนะ
เดี๋ยวดอกจะมาจะคว้ามากระจูด
บาทนึงก็ได้กินบาทนึงมันเห็นคนไปเลี้ยงงัว
อันนี้เพิ่นเขาหลายบาทแล้วเพิ่นเขาเอาใส่กระดุงไว้
เขาก็ปลูกแล้วโอ้เขาก็
เขาอัน
เขาก็เก็บแล้วได้เขาลงให้เห็นอยู่
มันอันนี้คุณล่ะเอาไปแน่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อครับ เสร็จสิ้นภารกิจ
ก็ไปเต้าออกอยู่ได้เราเฮ็ดก็ได้
จับปลาซานี่บ่ค่อยมานปานใดครับพี่น้อง
มันเงียบ
บ่ทันได้พิน บ่ทันได้พินอยู่
เอา มันเอาไง
เอาซ่อไปก่อนที่เขา
ที่มาบัวแล้วยี่เขาเลย
เอาเลยต้นหน่อยเด้งหน่อยเด้ง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อครับ ช่องน้อยๆว่าบ่ใครเก่งครับ คลิปหน้าสิเป็นคลิปหยังนั้นครับ มาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
หลาย
คนเดียวเสียแล้วก็สบายเสียแล้วก็อยาก